เสียเข้าใหม่1คันครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าภายในเขาเนี่ยสวยงามด้วยเบาะเป็นหนัง Nappa ด้วยนะฮะต้องบอกว่ารถ Mercedes-Benz เนี่ยพอเป็นมือ 2 ราคามันหายเยอะมาก อย่างคันนี้เปิดตัวเนี่ย 4,329,000 ครับ วันนี้เป็นมือ 2 เหลือเพียงแค่ 2,099,000 ครับ หายไป2ล้าน3เลยนะ ก็ถือว่าหายเยอะมากๆ หายเยอะกว่าราคาที่เขาเหลืออีกครับ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz CLS 220D ตัว AMG Premium ครับ รถปี 2021 จดทะเบียนปี 2022 เลขไมล์ 70,000 รถคันนี้สีขาวครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่าเขามีออปชันอะไรบ้างและสภาพรถเป็นอย่างไร มาเรามาเริ่มต้นดูรถคันนี้กันเลยครับ ดูสภาพตัวถังก่อนเลยนะครับ ดูเลย สีสันอยู่ในสีสันสภาพที่สวยงามนะครับ ยังไม่มีรอยแตกหรืออะไรโครเมียมต่างๆ ยังไม่มีลอกนะครับด้ามจับประตูคันนี้นะครับ ก็จะเป็น keyless ด้วยนะครับตำหนิอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม นะอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูให้นะครับ โอเคครับอ่ะถัดมาดูต่อนะครับ ที่ตัวล้อลาย AMG นะครับ นี่เลย โอเคนะยางจะเป็นยางปี 2024 นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างด้านหน้านะครับ เราขอไปดูทางด้านข้างฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูดีเช่นกันนะครับ สวยงามไม่มีแตกนะครับ แล้วก็โครเมียมเนี่ยไม่มีลอกไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับอย่างที่แจ้งนะครับเป็น keyless go ทั้ง 4 บานนะครับองค์ประกอบอื่นๆดูกันต่อนะครับนี่นะครับเลเบลมอกนะครับ ยังอยู่ครบๆเลยนะครับ จริงๆ พวกนี้ก็ดูไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกเนาะว่ากระจกเดิมไม่เดิมอะไรเงี้ยก็เป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้นะครับ และคันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนี่ครับ คันนี้ผ่านการตรวจรถมาแล้วนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม ทำไปดูกันต่อที่ด้านหน้านะครับ คันนี้จะได้ไฟหน้าเป็น Multi Beam LED นะครับ แล้วก็ สภาพก็คือขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่ง ดูจากรอยสะเก็ดหินหรืออะไรตามไฟหน้าเนี่ยต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ ก็คือไม่ได้มีนะครับ ต้องบอกว่ารถที่วิ่งในเมืองเป็นหลักอ่ะจะไม่ค่อยมีหรอกครับ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดสักรอบสองรอบผมบอกเลยนะ ได้มันหลายรอยเลยล่ะนะครับ แต่ถ้าใช้ในเมืองเป็นหลักเนี่ย จะไม่ค่อยมีพวกสะเก็ดหินคราบแมลงอะไรพวกนี้นะครับ คันนี้จะได้กล้อง 360 Camera นะครับ นี่กล้องด้านหน้าอยู่บริเวณนี้นะครับ รวมถึงว่ามีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยนะครับตำหนิอยู่ตรงนี้ครับ ด้านล่างเห็นไหม ตรงนี้มีอาจจะเกิดจากการที่ขับรถลงเนินจาก ห้างสรรพสินค้า อันนี้ผมพูดจริง ๆ เลย เพราะความสูงเนี่ย ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะเตี้ยนิดนึงนะครับเทียบกับข้อเท้าผมก็ได้นี่ อยู่ประมาณข้อเท้าผมจริงๆนะแล้วเวลารถลงห้างเนาะสมมตินี่เป็นเนินใช่ป่ะลงมากึ๊กอย่างนี้ด้านหน้ามันอาจจะไป เสมอเข้ากับตัวทางที่เป็นทางลาดเรียบเนาะ ตึ๊กปึ๊กหน้าลงไปก่อนนะครับก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ต้องบอกว่ารถผมเนี่ยที่บ้าน ที่ทำเตี้ยๆหรือยิ่งไปติดลิ้นคาร์บอนมานะ เป็นบ่อยนะครับอันนี้ก็เป็นบ่อย โอเคนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันดีกว่า นี่แหละครับคันนี้ผมต้องบอกว่าเครื่องยนต์มีความทนทานมากนะครับคันนี้คือเครื่องยนต์รหัส OM654 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 cc พละกำลัง 194 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรมาพร้อมกับเกียร์ 9G Tronic ครับและที่สำคัญคือคันนี้เป็นแบบขับหลังนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบรถแบบขับหลังเนาะ ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับบางคนบอกไม่ชอบรถขับหน้าเลย เขาเรียกไม่สบายใจชอบขับหลังมากกว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันแต่คันนี้ขับหลังนะและในส่วนของโครงสร้างนะครับมาดูได้เลย น็อตฝากระโปรงนะครับนอกจากดูสีแล้วเราต้องทำมืออย่างนี้เพื่อเข้าไปลูบด้วยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมไม่เคยแกะเลยแผงข้างด้วยเช่นกันตัวหนังสือต่างๆก็ดูนะครับ โอเคนะดูคานนะครับเลเวลมก แต้มสี สองคางด้านล่างนะครับ องค์ประกอบพวกนี้เป็นองค์ประกอบที่เราต้องดูนะครับ โอเคถัดมาต่อฝั่งนี้นะครับตัวหนังสือนะครับน็อตฝากระโปรง นะครับ มาดูด้านหน้าต่อนะครับด้านหน้าก็ดู ตัวหนังสือต่างๆพวกนี้ ซีเรียลฝั่งนี้ เห็นไหมนี่คือการยืนยันองค์ประกอบนะครับถ้ามันหายไป ถ้าตัวเลขไม่ balance กัน ถ้ามันชัดมั่งไม่ชัดมั่ง แบบนั้นไม่ปกตินะครับโอเค ฟึบถัดมาดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูต่อ กระจกมองข้างมีกล้องอยู่ด้านใต้นะครับอย่างที่แจ้ง T-City Camera นะครับ โอเคครับนี่คันนี้กระจกจะเป็นแบบ frameless ก็คือไม่มีขอบนะครับ ดูแผงข้างต่อเลยนะครับนี่ ดีไซน์มาสวยงามนะ สีแดงเนี่ยถ้าอยู่คู่กับสีเข้มมันจะสวยก็ออกแบบมาได้ดีนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับได้หมดเลย ตัวรองต้นขา ตัวนั่งตัวพิงหลังตัวศีรษะและ memory เครื่องเสียงเป็น Burmester ครับ ปุ่มต่างๆไม่มีลอกเลยนะครับ มาดูที่พวงมาลัยต่อพวงมาลัย AMG ท้ายตัดนะครับก็มี touchpad เห็นไหมครับทั้งสองฝั่งเลยคันนี้ก็มี cruise control ด้วยนะครับ เกียร์อยู่ที่คอนะครับ อันนี้คือสภาพเบาะหนังนะครับดูเลย สวยงามนะครับ ก็จะได้เป็น Nappa นะคุณผู้ชม ประตูหลังเปิดออกมาเหมือนกันก็เป็น frameless เหมือนกันไม่มีขอบนะครับ โอเคดูแผงข้างนะครับ ดูเบาะหลังครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม ตากล้องครับตามมาประตูบานหน้าต่อเลยนะครับนี่นำมาก่อนแล้วนะ เปิดออกมาครับดูสภาพแผงข้าง สวยงามนะครับโอเค คอนโซล สวยงามนะครับ ดูเบาะต่อเลยเบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไปทำการทำความสะอาดให้นะครับเนื่องจากรถเพิ่งเข้ามานะครับอาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ดูต่อนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมดูเบาะหลัง โอเคนะครับ สวยๆอยู่เลยเนาะ มาทางด้านหลังต่อครับ ต้องบอกว่า CLS เนี่ยเป็น Mercedes-Benz ที่ มีเพียงไม่กี่รุ่นนะที่ไฟท้ายจะไม่ปกติเหมือนรุ่นทั่วไปของเบนซ์เนาะ ถ้าเป็นปกติ C Class E Class มันก็ไฟคล้ายๆกันใช่ไหมแล้วแต่ละโฉมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น generation เดียวกันไฟมันจะคล้ายกันแต่ CLS จะแหวกแปลกแนวกว่ารุ่นอื่นออกมานะครับอันนี้ก็หลายๆท่านอาจจะชอบ Mercedes-Benz นะครับที่เป็น CLS แต่ไม่ชอบรุ่นอื่นเพราะว่าปัญหาเรื่องไฟท้ายก็มีนะครับนี่แบบ CLS 220D นะครับ มาเปิดฝาท้ายกัน ที่เก็บของเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกเลยเนาะแล้วก็ นี่ครับสามารถ drop ช่องระยะ drop เนี่ยโหประมาณศอกหนึ่งครับถือว่าเยอะอยู่นะช่องระยะ drop ของลงไปประมาณศอกหนึ่งถือว่ามีเยอะพอสมควรแท่งฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้นะครับยังอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็ปิดฝาท้ายได้เลย มา ทางเบาะหลังขออนุญาตขึ้นไปนั่งได้ไหมครับ CLS เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งหลังให้ดูนะครับ ลองขึ้นเลย นะครับ จริงๆมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่นะ แล้วก็จะลองนั่งนะครับหัวนี่ติดพอดีเลยนะคุณผู้ชม ติดพอดีเลยครับ นะ ก็ด้วยความสปอร์ตของเขาจริงๆเขาไม่ได้กะให้เรานั่งเบาะหลังหรอกหมายถึงว่าคนตัวอ้วนอย่างผมนะฮะแต่ถ้าคนทั่วไปผมก็คิดว่าสามารถนั่งได้ตามปกตินะครับเพราะว่าเขาให้ belt มา3อันแล้วก็ตัว belt เนี่ยให้ดูนะครับ มก.ก็ยังอยู่นะครับ ไปครับไปเบาะหน้ากันดีกว่า มา ให้ดูสภาพเบาะอีกรอบนะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปนั่งนะครับ โอเคนะ มา ทดสอบเบาะปรับไฟฟ้านะครับ โอเค ก็ใช้งานได้เนาะปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ มาขออนุญาตขึ้นไปนั่งเลยนะครับ โอเค ด้วยความสปอร์ตของเขาเนี่ย ปีกเบาะมันก็จะ รัดตัวเราให้แบบ คือเวลาที่เราแบบซิ่งๆใช่ไหมตัวเราจะไม่ได้เหมือนแบบเบาะที่เป็นแฟลตแบนๆใช่ป่ะอย่างนั้นอะตัวเรามันจะไหลได้ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเหมือนเห็นไหมครับเขาล็อกสรีระเราเข้าไปนะครับ ให้อยู่ตรงนี้มันจะขยับไม่ได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการดีไซน์ของ Mercedes-Benz นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมคันนี้ก็อ่ะ นี่มีหลังคานะ แล้วก็ตรงนี้ผมดูให้แล้วไม่มีร่องรอยน้ำรั่วอะไรใด ๆ เลยนะครับ โอเคครับ มาดูกันต่อเลยนะฮะ คันนี้มีปุ่ม Push Start อยู่บริเวณนี้นะครับ ในหน้าจอจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีแล้ว แล้วก็การปรับค่าต่างๆ ก็อยู่ในนี้ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมได้ด้วยนี่ครับ ตรงกลางนี่ Touchpad หรือว่า Touch Controller นี่นั่นเองนะครับ Ambient Light ต่างๆ ปรับในหน้าจอได้ อันนี้ปกติอยู่แล้ว ระบบช่วยเหลือนะครับ ปรับได้เลยนะ ระบบช่วยเบรกเขาบอก Mercedes-Benz เนี่ยต้องตั้งแบบ ช้าเนาะ ต้องตั้งช้าหน่อยนะครับ อย่าไปตั้งเร็วนะ ตั้งเร็วนี่มัน เข้าแบบไกลมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ ตรวจสอบจุดบอด การตั้งค่ารถยนต์นะครับ Dynamic Select นะ ก็มีโหมดขับขี่แล้วใช้ทุกวันก็เอาจริงก็ใช้เป็น Comfort หรือใครใช้เป็นตัวไหนก็แนะนำกันได้นะครับ หรือใครใช้ Individual ก็คือปรับเองตั้งค่ายังไงบ้างลองแชร์ข้อมูลกับทุกคนดูนะครับเนี่ยกำหนดค่า Individual เนี่ย สามารถเลือกได้นะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ไฟเรืองแสงในรถหรือก็คือ Ambient Light นั่นเองนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ เอาสีอะไรนะครับ หรือจะเป็นหลากสีไหมหลากสีผมชอบหลากสีนะ เพราะว่ามันดีไซน์แบบ ผมว่าเขาผสมผสานลงตัวสำหรับผมอะนะดูหรูหราขึ้นมาเลยเห็นไหมในตรงนี้ม่วงอะสมมตินะ ตรงนี้ออกม่วงนี่ดูด้านข้างเป็นแดงอะไรอย่างนี้ครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วกัน แล้วแต่ชอบ แต่ผมชอบหลากสีนะครับ แล้วก็แต่ว่าจะไม่เปิดให้มันสว่างมากนะ จะไม่เปิดให้มันสว่างมากแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถัดมามาดู อันนี้ระบบปรับอากาศผมยังไม่ได้เปิดนี่ อันนี้คือแอร์นะครับ ซึ่งมีโหมด auto ให้มา ก็กดเลย นะครับ แล้วก็แยกโซนด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะก็ ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์แรงๆนะครับเปิดเบาๆก็พอนะครับ แล้วก็ sync ได้หรือแยกโซนได้ปุ่มนี้ถ้ากดอันนี้มันก็จะ sync นะครับเวลาปรับก็จะไปคู่ปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าMercedes-Benz จะปลดปุ่มนี้ทุกครึ่งชั่วโมงเขากลัวออกซิเจนในรถไม่พอครับแต่ไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าเพราะ Mercedes-Benz มีฟิลเตอร์2ชั้นตรงนี้เป็นคีย์ลัดนะครับโทรศัพท์นะครับ Navigator Radio ตั้งค่ารถนะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้กดง่ายนะใกล้ดีสมัยก่อนไฟฉุกเฉินหรือรถบางคันทุกวันนี้ต้องไปอยู่แบบตรงกลางเนี่ยเอื้อมต้องเอื้อมใช่ไหมอันนี้อยู่จุดที่แบบ ง่ายดีเพราะว่ามือเราไปปรับแอร์ยังปรับได้เลยอยู่แค่นี้มันก็ใกล้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้เปิดได้นะครับมีที่วางแก้วแล้วก็ล็อกได้ไหมล็อกได้เปิดได้ล็อกได้ปกตินะครับ โอเคครับนี่ตรงนี้นะครับ Center Commander นะครับมี Touch Controller โหมดขับขี่อันนี้ก็จะมี Parking Assist เนาะหรือว่า Parktronic นะช่วยเข้าจอดอัตโนมัตินะครับแล้วก็นี่ปิดหน้าจอได้ปิดม่านหลังได้นะครับตรงกลางพนักวางแขนนะครับนี่ ยังใช้งานได้ปกตินะไม่มีแตกนะครับเขี้ยวล็อกต่างๆนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังแล้วก็เป็นท้ายตัดด้วยนี่ข้อดีของท้ายตัดคืออย่างนี้ เดี๋ยวผมลองแบบอย่างนี้ติดเลยใช่ไหมแต่พอเป็นท้ายตัดเห็นไหม นี่คือข้อดีแล้วก็ AMG ก็ชอบใช้เป็นแบบท้ายตัดนะครับ เลขไมล์ลืมให้ดูเลขไมล์ได้ไงเนาะ โอเคนี่ เลขไมล์อยู่ที่ 71,600 นะครับตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสภาพรถก็ดีด้วยและไม่มีการเจิมนะเช็คก่อนเผื่อเจิมใต้นี้ โอเคใต้นี้ก็ไม่มีการเจิมนะครับ สวยเลยดีเลยที่ไม่เจิมนะอย่าเจิมเลยนะคุณผู้ชมล้างยากจริงๆ นะครับไปผมไปหน้ารถอีกรอบดีกว่า ย้ำอีกครั้งครับรถคันนี้คือ Mercedes-Benz CLS 220d AMG Premium รถปี 2021 จดทะเบียนปี 2022 ออกใหม่ 4,329,000 วันนี้เป็นมือ 2 เหลือเพียงแค่ 2,099,000 ครับสนใจทดลองขับคันนี้สามารถติดต่อมาได้ที่วิสารออโต้คาร์นะครับช่วงนี้ผมมีรถให้ลองเยอะมาก รถแบบเบนซ์รุ่นอื่นๆ BM Volvo นะครับสามารถมาเปรียบเทียบได้เลยเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบ performance เปรียบเทียบ feeling แบบไหนเหมาะกับเราถ้าไปหลายคนด้วยเสาร์อาทิตย์ครอบครัวไปด้วยอาจจะเลือกเป็น E-Class แทนนะแต่ถ้าเน้นขับคนเดียวนั่ง2คนอะไรอย่างนี้หรือครอบครัวตัวเล็ก CLS ก็ตอบโจทย์และคันนี้เครื่อง OM 654 เครื่องทนด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากดูว่าผมมีรถอะไรบ้างนะครับผมได้ทำการรีวิวลงไปในช่องนะครับก็สามารถกดเข้าที่โปรไฟล์ช่องแล้วไปเลือกชมรถได้เลยนะครับผมก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับก็ผมจะลงคลิปทุกวันนะแล้ววันอาทิตย์จะมีการไลฟ์สดนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้ววันนี้คุณอยู่กับผมปางวิสารออโต้คาร์ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ